สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสรุปในช่วง สลากกินแบ่งนะครับตั้งแต่งวดแรกของปีก็คือ สามสิบธันวานะครับคืองวดที่หนึ่ง ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึง เมษายนนะครับคือวันที่สิบหกเมษายนก็คือสี่เดือนแรก ของหนังสือซึ่งผมทำออกไปนะครับแล้วก็ผมก็เคยพูดหลายครั้งแล้วนะฮะเกี่ยวกับท่านที่เข้ามาติดตามเนี่ยหรือคนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็มา บางท่านเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับ รางวัล หลายคนก็คงจะต้องโฟกัสไปที่สองตัวท้ายอย่างนี้ทุกคนจะเป็นรางวัลที่คาดหวังก็คือซื้อ สลากกินแบ่งหรือลอตเตอรี่ผ่านช่องทางแรกก็คือ รัฐบาลนะครับอีกส่วนอื่นก็ ซื้อผ่านช่องทางอื่นทางอินเทอร์เน็ตบ้างหรือช่องทางที่ท่านสะดวกนะครับ ก็ผมเคยบอกแล้วว่าเลขในกลุ่มซึ่งการทำเลขดอกจันนะครับแล้วก็เลขซึ่งทำออกมาให้เนี่ยแต่ในแต่ละเลขตัวเอ่อเล่นเดี่ยวๆคืออย่างเงี้ยนะครับ ก็ ชอบไม่เหมือนกันนะครับก็เลยตัดแยกออกมาให้ในเลขแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่ม นะครับก็ ทีนี้เรามาดูแล้วกันว่าในส่วนของสามสิบธันวาเนี่ยในหมวดในหมวดของหมวด หมายเลขแปดเนี่ยผมก็เคยบอกแล้วว่าตัวเลขเนี่ยให้ไปกลับกันเองนะครับมันก็มาเข้าตรงนี้ นะครับ แล้วมันก็มีรางวัล ข้างบนก็คือในส่วนรางวัลที่หนึ่ง หนึ่งรางวัลแล้วก็เลขท้ายก็คือสองรางวัลส่วนเลขท้ายสามตัวเลขหน้าสามตัวก็รวมแล้วประมาณหกรางวัลละใช่ไหมครับก็ ผมก็เคยบอกว่าให้นำเลขที่ทำดอกจันหรือเลขที่ ท่านใดที่ชอบเนี่ยเพราะว่าเลขมาหลาย หลายแนวหลายเอ่อหลายอาจารย์เหลือเกินนะครับหลายเรียกหลายแหล่งแล้วกันนะครับผมก็เลยเคยบอกว่า ลองนำเลขเหล่านี้ซึ่งผมทำตัดมาให้ตามมุมดาวตาม โหราศาสตร์ไทยตามจักรราศีเนี่ยมาแยกซื้อเช่นรางวัล รางวัลลอตเตอรี่อย่างนี้หนึ่งรางวัลข้างล่างนี้ก็หนึ่งรางวัลตรงนี้ก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า หกรางวัลละนะครับก็บางครั้งเราอย่าไปโฟกัสในส่วนเลขที่ผมบอกว่าจะต้องถูก เลขท้ายสองตัวเสมอไปนะครับเราควรที่จะต้องเผื่อไว้ นะครับ งวดที่สองของปีเห็นไหมฮะ นี่จากหนังสือซึ่งขายออกไปนะครับ ซึ่งผมทำ เป็นรายปีไว้ให้คือ ยี่สิบสี่งวดเลยนะครับอันนี้จาก ไฟล์ที่ทำให้ก็มีเข้า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ในหมวดของ หมายเลขเก้าแล้วก็ทำหมายเลขเด่นๆไว้ให้ก็คือหนึ่ง สาม หก นะครับก็ออกข้างล่าง หก หนึ่งนะครับก็คือเลขกลุ่มสีแดงนี้หนึ่งกับหกแล้วก็สามทำเลขเลขเอาไปเล่นเดี่ยวได้ก็ออก หกกับหนึ่งเห็นไหมเลขก็ออกตามนี้ หนึ่ง หกตรงนี้ด้วยกลุ่มเลขตรงนี้ด้วย ซึ่งเคยทำแยกไว้ในหนังสือแล้วก็ออกหนึ่งหกหกหนึ่งเห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเข้าในงวด ในงวดที่สองละของปีทีนี้มาดู งวดที่สามคือเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนกุมภาพันธ์เคยบอกไว้แล้วนะครับตัวเลขนี่สามหกหกสามเห็นไหมก็จะมาเข้าข้างบนสามหกหกสามท่านที่ติดตามก็คงจะต้องไป กลับกันเองส่วนเลขเด่นวันเด่นเวลาก็บางคนก็ชอบนะครับชอบนำไปเป็นตัวนำในการซื้อสลากกินแบ่งนะครับ ตัวตรงนี้คือเลขเดี่ยวๆวิ่งไปก็ ก็จะได้เลขหกตัวหนึ่ง เห็นครับส่วนเลขซึ่งผมทำวงไว้ให้เนี่ยมันแค่เลขสี่เห็นไหมมันก็จะมาออกตรงนี้เยอะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเห็นไหมมันจะออกเยอะมากนะครับก็คือเลขอันไหนซึ่งเคยทำไว้ให้เนี่ยก็ให้ดูไว้เป็นแนวทางเด่นวันหนึ่ง สี่ หก สามเห็นไหมมันก็จะมาตามวันแต่ว่าจะไปออกตรงจุดไหนก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับก็แล้วแต่ดูของแต่ละท่านมันไม่ได้เป็นการ ไปวางเลขมั่วๆเพราะว่าเราใช้ในส่วนของมุมดาวนะครับท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็ลองดูเผื่อไว้นะครับทีนี้มาดูงวดที่สี่นะครับของปีคือสิบหกกุมภาพันธ์ว่าเลขซึ่งผมทำไว้ให้ในมีเลขอะไรบ้างในกลุ่มมีสาม ห้า สอง สี่เห็นไหมสี่วันก็มาดูว่ารางวัลออกอะไรรางวัลออกสาม เก้า ห้า สี่ สามเห็นไหมเลขก็จะอยู่ในกลุ่มรางวัลซึ่งผมคำดอกจันไม่ให้แล้วก็อย่างเงี้ยเห็นไหมสี่ สาม สาม สี่ก็จะอยู่ในสามนี่เลขเด่นๆเห็นไหมห้าก็เด่นอยู่ตรงนี้ออกห้า เก้า เก้า ห้าแล้วออกตรงนี้เห็นไหม นี่ถ้าเป็นงวดที่สี่ของปีเห็นไหมครับก็คือเลขที่ทำไว้ให้เนี่ยจะมาหมดขึ้นอยู่กับว่าท่านชอบเลขไหนเพราะว่าหลากหลายคนก็สิบคนก็สิบเลขชอบไม่เหมือนกันก็ลองดูแล้วกันนะนำมาพิจารณาอันไหนทำดอกจันไว้ก็ดูพิเศษนิดหนึ่งอย่างตรงเนี้ยสามห้าห้าสามเห็นไหม หรือนำไปเล่นเดี่ยวๆก็ได้หรือบางคนก็มีวิธีเล่นตามช่องทางของตัวเองนะครับก็ลองไปดูกันอันนี้คืองวดที่สี่ทีนี้ดูงวดที่ห้าของปีคือหนึ่งเมหนึ่งมีนาเนี่ยในหนึ่งมีนาคมก็ทำเลขไว้ให้ก็คือกลุ่มเก้า หนึ่ง สามวงเล็บสี่ไว้สามก็มาออกตรงนี้ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ก็คือเลขกลุ่มนี้ตรงๆเลยศูนย์ สาม สาม ศูนย์นะครับก็ไปกลับกันเองนะครับส่วนเก้าก็ตรงนี้เห็นไหม สามกับเก้าออกทั้งล่างทั้งบนเลยเห็นไหมฮะเลขซึ่งผมทำทำดอกจันไว้ให้เห็นไหมตรงนี้อ่า ก็แล้วแต่ใครจะหยิบไปเล่นนะครับส่วนตัวเลขต่างๆซึ่งมันวิ่งออกมาอย่างเช่นสอง ห้า สาม หกเห็นไหมมันก็จะมีมาออกในกลุ่มเลขพวกนี้เห็นไหมสอง ห้า สาม หกมันเข้าไปอยู่ในรางวัลที่หนึ่งหมดเลยเห็นไหมเลขที่ผมทำไว้ให้เนี่ยแยกออกมาเนี่ยคืออันนี้มันเป็นเลขตามมุมดาวจริงๆนะครับแล้วก็เลขเด่นวันเด่นเวลาคุณก็ไปชอบก็ไปจับกันเองนะครับก็บางทีก็ออกสลับไปสลับมาแต่ว่ามันก็อยู่ในทฤษฎีโหราศาสตร์ไทยอยู่แล้วอันนี้คืองวดที่ห้าของปีนะทีนี้มาดูงวดที่หกของปีวันที่สิบหกมีนาสิบหกมีนาก็ผมมีทำดอกจันไว้สอง วงเล็บหนึ่งไว้สี่เห็นไหมแล้วก็จะมีเลขกลุ่ม สอง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้าเห็นไหมมันก็จะออกศูนย์ เก้า สองเก้า สี่เก้าเก้าสี่ เห็นไหม แล้วก็เวลาช่วงวันเวลาเห็นไหมมันก็จะอยู่มันก็จะวนกันไปวนกันมาอย่างเงี้ยนะครับคืองวดที่หกของสิบหกมีนาเห็นไหมครับเลข เลขมันก็จะวนไปวนมาก็ลองดูกันนะครับคือ หากชอบก็ แนวทางตัวเลขผมทำมาให้เนี่ยก็คือมันเป็นกลุ่มเลขเดี่ยวๆเงี้ยมันก็มีโอกาสออกเช่นกลุ่มเด่นตรงนี้ดอกจันตรงนี้หรือไม่ก็มาดูวันเวลาเอาชอบแล้วอันนี้เราเล่นตามทักษะวันแล้วกันผมบอกไว้ให้เลยและตรงนี้เป็นตามทักษะของเวลาคือใช้ยามอัตการเข้ามาช่วยด้วย นะครับทีนี้มาดูในงวดที่เจ็ดของปีนะครับก็คือวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งเมษาออกอะไรบ้างนี่เห็นไหมตามหนังสือเลยหนึ่งแปดแปดหนึ่งเห็นไหมครับให้หนึ่งไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าบางทีช่วงดาวดาวหนึ่งจะขึ้นเป็นดาวมหาอุดแล้วนะครับเดี๋ยวทำให้ใหญ่นิดหนึ่งอ่า ขยายให้ดูเห็นไหมครับก็คือตามนี้หนึ่งแปดแปดหนึ่งก็ออกเห็นไหมออกข้างบนตรงนี้ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เห็นไหมงวดนี้ออกทั้งล่างทั้งบนเลยมาตามหนังสือที่ผมทำไว้ให้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยออก ออกล่างศูนย์เก้าเก้าศูนย์ออกข้างล่าง แปดหนึ่งหนึ่งแปดตรงนี้กลุ่มนี้อันนี้หมายถึงกลุ่มเลขหมายเลขหนึ่งนะซึ่งผมให้ให้เป็นกลุ่มเล่นเดี่ยวไปนะครับสามกับสี่เห็นไหมมันก็มาคู่กันสามสี่ตรงนี้มันก็เลขต่างๆเนี่ยมันก็จะไปอยู่ในรางวัลส่วนตรงนี้แปดเก้าเก้า แปดเก้าแปดศูนย์เห็นไหมมันก็ไปอยู่ข้างหน้าเห็นไหมครับเลขมันจะสลับไปตำแหน่งไปสลับไปสลับมาแปดศูนย์ศูนย์เก้าเห็นไหมเนี่ยมันจะคาบเกี่ยวเห็นไหมเนี่ยคือมันก็ไปออกที่เลขเลขหน้าสามตัวเห็นไหมครับ อ่ามันก็ มีความเป็นไปได้สูงจากตัวเลขซึ่งทำไว้ให้นะครับก็ลองดูแล้วกันเก้าสี่สี่เจ็ดอย่างเงี้ยลองดูทั้งหมวดเก้ามีอะไรมั่งนะครับหมวดเก้ามีแค่ศูนย์เก้าทำไว้ให้หมวดสี่มีไหมสี่เก้าอ่าเห็นไหมสี่เก้าเก้าสี่ อ่าเห็นไหมครับก็ประมาณนี้เนี่ยทีนี้ดูงวดที่ วันที่เอ่อ สิบหก นะครับวันที่สิบหกเมษาอีกงวดหนึ่งล่าสุดเลยนะครับ ก็เห็นไหมฮะตามหนังสือเลยเห็นไหม ออกแปดเก้าเก้าแปดนะครับเห็นไหมตามเลขเนี่ยแปดเก้าเก้าแปดตามตรงนี้เลย นะครับความโดดเด่นของตัวเลขเนี่ยบางคนก็บอกเอ๊ะทำไมมหาอุดทำไมไม่มาคะอาจารย์หนึ่งห้าห้าหนึ่งอย่างเงี้ยมันมานะครับหนึ่งห้ามันมาในกลุ่มนี้เห็นไหมหนึ่งห้าเห็นไหมเลขวันเลขเวลามันออกรวมกันหมดเลยเนี่ยห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งสี่เห็นไหมห้าหนึ่งหนึ่งสี่เห็นไหมออกหนึ่งห้าหนึ่งห้าห้าสี่เพราะว่าตำแหน่งดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนราศีเมษเป็นมหาอุดตรงนี้ตรงตรงนี้เลยตามวันเลยนะครับก็ในงวดในวันที่ สองพฤษภาคมนี้ก็ ถ้ายังหนึ่งกับห้ายังอยู่ในเรือนราศีเมษก็คงคงต้องเก็บไว้ดูอีกตัวหนึ่งเพื่อพิจารณาในการพยากรณ์นะครับอันนี้ก็เป็นสถิติสี่เดือนแรกของปีนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเนี่ยก็ขอให้ดูไว้นะครับแล้วนำเลขเหล่านี้ซึ่งผมทำการพยากรณ์ออกไปเนี่ยมาซื้อรางวัลได้ถึงหกรางวัลหรือไปนำเลขพวกนี้มารวมๆกันแล้วไปหาซื้อในรางวัลที่หนึ่งก็ได้ซื้อเป็นลอตเตอรี่เก็บไว้แล้วดูเลขหน้า เลขหน้าสามตัวก็คือมีสองรางวัลเลขท้าย สามตัวก็มีสองรางวัลก็เป็นหกรางวัลละ ตรงนี้สอง สี่ ห้า หกรางวัลอ่านะครับก็หวังว่าลองดูไว้เป็นแนวทางน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับก็วันนี้ก็คงเข้ามาแนะนำวิธีการดูตัวเลขประมาณนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับถูกหวยในวัน แรงงานนะครับคือวันที่สองพฤษภาคมสวัสดีครับ